โรคเนี้ยก็เป็นโรคที่มีการรักษาได้หลากหลายรูปแบบ โดยที่เราจะเลือกตามระดับความรุนแรง แล้วก็ระยะเวลาที่มีอาการว่ามีมานานแค่ไหนแล้ว เรื้อรังแค่ไหนแล้ว แล้วก็มีอาการมากหรือว่าน้อย ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งมีอาการมาไม่นาน แล้วก็ไม่ได้รุนแรงมากนะคะ ก็สามารถที่จะจัดการตัวเองได้เบื้องต้นที่บ้าน ด้วยการประคบอุ่นที่กล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ทำท่ายืดกล้ามเนื้อ อาจจะลอง search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีคลังความรู้บนอินเทอร์เน็ตให้เราดูเยอะแยะมากเลยนะคะ ลอง search ดูว่า เอ๊ะ อาการปวดในตำแหน่งที่เราเป็นเนี่ย เขาใช้ท่ายืดกล้ามเนื้อแบบไหน แล้วเราก็ทำท่ายืดนั้นเนี่ยตามหลังการประคบอุ่นด้วยตัวเองที่บ้านได้เลยค่ะ นอกจากการทำท่ายืดกล้ามเนื้อนะคะ ก็จะมีเรื่องของการนวด ซึ่งเราจะทำด้วยตัวเอง ใช้อุปกรณ์ช่วยในการนวด เช่นเป็นลูกบอลนวด เป็นโฟมนวด หรือว่าเป็นปืนนวดก็ได้ หรือว่าเราอาจจะไปร้านนวด ไปสปาก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อที่ตึงตัวเนี่ยยังไม่ได้เป็นรุนแรงมาก การนวดก็จะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อทำให้อาการดีขึ้นได้เลยค่ะ ในกรณีที่มีการจัดการเบื้องต้นแบบนี้ด้วยตัวเองแล้วอะค่ะ อาการมันก็ยังไม่หายไป ก็คงถึงเวลาที่จะต้องเจอหมอแล้วค่ะ หรือว่าเข้าคลินิกทางด้านของกายภาพบำบัด เพื่อจะได้ใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดเนี่ยเข้าไปช่วยคลายกล้ามเนื้อในจุดที่มีอาการ เครื่องมือทางกายภาพบำบัดเดี๋ยวนี้มันก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ ถามว่าเราเครื่องมือตัวไหนล่ะที่มันดีที่สุดหรือว่าเร็วที่สุดต้องบอกว่าไม่มีเครื่องมือตัวไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆจุดทุกๆระยะของโรคที่เราเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเลือกใช้เครื่องมือตัวไหน ควรจะมีคุณหมอค่ะ เป็นคนช่วยตรวจประเมิน เครื่องมือพื้นฐานเบื้องต้นเลยที่ทุกๆสถานพยาบาลก็น่าจะมีใช้ ก็จะเป็นเครื่องที่เรียกว่าเครื่องอัลตราซาวด์ตัวเครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยก็จะสามารถใช้กับทุกจุดของร่างกาย แต่ก็มีข้อจำกัดในแง่ของประสิทธิภาพของเครื่องมือที่ค่อนข้างจะต่ำกว่าเมื่อเทียบกับเครื่องมือตัวอื่น ต้องนัดไปทำต่อเนื่องอย่างน้อย 3-4 ครั้ง ถึงจะรู้สึกอาการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นจากเดิมอย่างชัดเจน ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวเครื่องเลเซอร์ค่ะ เขามีประสิทธิภาพในการรักษาที่สูงขึ้นมากกว่าตัวเครื่องอัลตราซาวด์ถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้เลเซอร์ที่มีระดับพลังงานค่อนข้างที่จะสูงหน่อยค่ะ เครื่องมือถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวเครื่อง PMS นะคะ หรือว่าเครื่องกระตุ้นด้วยสนามแม่เหล็กค่ะ ก็จะมีประสิทธิภาพในการคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ลดอาการปวดได้สูงขึ้นไปอีกค่ะ แต่ว่าปัญหาคือเครื่องมือนี้อาจจะไม่ได้หาใช้ได้ทั่วไปนะคะ ก็จะต้องเป็นสถานพยาบาลที่ขนาดใหญ่หน่อยนะคะ เป็นคลินิกกายภาพบำบัดขนาดใหญ่ คลินิกเวชศาสตร์ฟื้นฟู หรือว่าโรงพยาบาลค่ะ เครื่องมือนี้เนี่ยก็จะเข้าไปกระตุ้นเส้นประสาททำให้มีผลในการลดอาการปวด แล้วก็ช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยคลายตัวลงได้เร็วมากๆ สามารถที่จะเห็นผลหลังทำได้ทันทีตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ แต่เพื่อให้ผลมันต่อเนื่องนะคะ แล้วก็หายขาดเนี่ยก็อาจจะต้องมีการทำซ้ำอยู่บ้าง เหมาะกับกล้ามเนื้อที่เป็นกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อที่อยู่ลึกนะคะ หรือว่าคนที่มีอาการปวดในหลายๆจุดหลายๆตำแหน่งพร้อมกันในเวลาเดียวกันตัวนี้ก็จะเหมาะมากเลยค่ะ ตัวเครื่องถัดไปนะคะ คือตัวเครื่อง shock wave ค่ะ shock wave เนี่ยมันก็จะมีเป็น 2 ลักษณะใหญ่ๆละกัน ก็คือเป็นตัวที่เราเรียกว่า Radial Shock Wave นะคะ ลักษณะที่เห็นได้ทั่วไปก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นปืนนะคะ มายิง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 กับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่เรียกว่า Focus Shock Wave ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นหัวกระตุ้นนะคะ มักจะเป็นหัวกลมๆนะคะ ไม่ได้มีลักษณะเป็นปืน ซึ่งตัวที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าก็จะเป็นตัว Focus Shock Wave ข้อดีของเขาก็คือระหว่างทำเราสามารถที่จะรู้สึกถึงอาการปวดที่มันค่อยๆบรรเทาลงได้ตั้งแต่ตอนที่กำลังทำอยู่เลยนะคะ แล้วก็หลังทำก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าอาการดีขึ้นค่อนข้างจะเร็วมาก คือดีขึ้นทันทีเลย แต่เพื่อให้อาการมันหายสนิทนะคะ ก็อาจจะยังต้องมีการรักษาต่อเนื่องอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งค่ะในแต่ละจุด สุดท้ายถ้าเกิดใช้เครื่องมือตามนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่ายังมีอาการปวดอยู่ ยังมีจุดที่มันไม่ยอมหาย มันไม่ยอมดีขึ้นนะคะ ก็อาจจะต้องไปใช้วิธีการรักษาที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น แต่ว่าจะไม่ใช่เครื่องมือแล้วนะคะ